นะคะ
งัว
ป้าแอนบอกว่าอะไรก่อน
งัว บอกว่าจ้าแม่ไม่ใช่คือหลักนะบัญชาแม่ไม่กินหลักนะ
โอ้
แต่ว่าแม่แม่ไม่อยู่ที่หลักนะ
อ๋อป้าแอนก็เลยมาส่งที่นี่เหรอคะ
ใช่
แล้วไปน้องถอดถุงเท้าเดินมา
แม่แม่มาขายปาล์ม ทำไมน้องไม่ใส่รองเท้าอะคะ
ได้เท่าไรเก้าร้อยไหม
อยากกินเงาะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือนะแม่กินอะไร
เกินมาก
สี่พันว่าอย่าง
คือนะแม่แม่กินเงาะกับกิน
อืม
ราคาจะได้วันนี้
ห้าบาทสี่อ่ะ อืมเอาเร็วเร็วเร็วนี่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ <coughs> จริงครูสอนอะไรมา โอ้โหร่าเริง
อ๋อขี่รถเครื่องไปนุ่มบนนู่นเหรอ
เออกลับจากโรงเรียนแล้วร่าเริงเออร่าเริงจังเลยตอนเช้ากับตอนเย็นมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินโอ้โหให้หัวใจให้หัวใจสด สดชื่นยิ้มหวานทียิ้มหวานทียิ้มหวานแรงๆหน่อยสิโอ้โห
นิ่ง กด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ ครูให้หนังสือมาใช่ไหมคะว่าหนูจะเต้นบนเวทีใช่ไหมลูก
จ้า
ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
แสดงว่าความ
เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรเอ่ยหันมาบอกแม่ก่อน
เทลงมาเทลงมา ในหน้าเฉยคุณไล่เกิน
อ๋อ เออให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียก
เปียก
ให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกให้แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยา
อย่าง
งโอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนใต้ต้นปักเขียบ
เก่งอ่ะ
เปียก
ต้นปักเขียบต้นปักเขียบเอ้ยอย่าโอ้เก่งจังเลย
เฮ้ยเก่งจำได้ด้วยอ่ะ
ดูดูแม่แม่ต้องแต่งตัวให้หนูสวยๆเลยแต่งตัวซิ่งๆเลยโอเคไหมคะโอ้โห
นี่มันเป็นเดี๋ยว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 
เก่ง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 
น่ารัก
เออน่ารักอ่ะ
รักน่ะ
เออน่ารักอ่ะ
จะได้ดูใหม่ชี้
โอ้
เอาเอา
ฝนเทลงมา
มาเท
เท ลงมา
ลงมาเท
เทลงมา
ลง
ให้หน้าคอยยงหน้าคอยยงหน้าคอยยง
เอาดีๆนะดี
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เปียก เปียก
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกให้แมงตับเต่า
เจ้า
ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยา
อย่าง
งโอ้แมงกีนูนแม งกีนูนแมงกีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบไอ้เอาแกงงุ้ยแกงเงยแกงกังแกงเลยตบมื
เวลดารินเวลาอยู่บนเวทีเล่นเพื่อนเยอะๆจะเต้นไหม
อ นี่ แล้วจะให้แม่แม่ไปดูไหมคะ
แต่ใครไม่ไม่ไปดู
โอเค
ยารินอยากไปดูด้วย
โอเค
ไอ้ถ้ามีไปดูมีอัดคลิปให้ยารินนะ
ได้ได้
เกิดหลังมาแค่อยู่มา แค่จะจะไปไปจะจี
<laughs>
เอาดีๆ
ฝนเทลงมาที่อยู่มา
ดาแต่ละคนรุ่นหน้าโง่หน้ากลมบัก
ไอ้ยาฉันลงน่าจะลงน่า จะลง ก็ลงเลยเปียชื่อเพียชื่อเพีย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ชื่อเพียชื่อเพีย แมงสับเต่า
ไม้สัก
แมงสับเต่า
เออ
อากลูข้างหลัง
ไม้สัก
อากลูข้างหลัง กับแมงอีหยัง เออแม่จีนึงแม่จีนี่แม่จีนี่ จะบอกว่าเคียง บูบอกเคียง อาเพโคน้อยเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อย เพนจับใครเป็นขาใครใคร หรือติ๊ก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 
ไม่ได้แล้วเหรอ
แค่นี้เหรอ
ใช่
<laughs> ครูให้หนังสือมาใช่ไหมคะว่าหนูจะเต้นบนเวทีใช่ไหมลูก
จ้า
ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรเอ่ยหันมาบอกแม่ก่อน
เทลงมาเทลงมา ในหน้าเฉยคุณนายเกิน
อ๋อ เออให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียก
เพียง
ให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกให้แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยา
อย่าง
งโอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนใต้ต้นปักเขียบ
เก่งอ่ะ
เพียง
ต้นปักเขียบต้นปักเขียบเอ้ยอย่าโอ้เก่งจังเลย
ไม่เก่งจำได้ด้วยอ่ะ
ดูดูแม่แม่ต้องแต่งตัวให้หนูสวยๆเลยแต่งตัวซิ่งๆเลยโอเคไหมคะโอ้โห
แต่งตัวแบบ ยิ่งนั้น
เก่ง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 
เดี๋ยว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  น่ารัก
เออน่ารักอ่ะ
รักอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
จะได้ดูใหม่ชี้
โอ้
เอาเอา
ฝนเทลงมาเท
มาเฮ
ลงมา
มาเฮ
เทลงมา ให้หน้าคอยยงหน้าคอยยงหน้าคอยยง
เอาดีๆนะดี
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เปียก เปียก
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกให้แมงตับเต่า
เปียก เจ้า
ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยา
อย่าง
งโอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบไอ้เอาแกงงุ้ยแกงเงยแกงกังแกงเลยตบมือ
ๆเวลดารินเวลาอยู่บนเวทีเล่นเพื่อนเยอะๆจะเต้นไหม
นี่ แล้วจะให้แม่แม่ไปดูไหมคะ
แต่ใครไม่ไม่ไปดู
โอเค
ยารินอยากไปดูด้วย
โอเค
ไอ้ถ้ามีไปดูมีอัดคลิปให้ยารินนะ
ได้ได้
เกิดหลังมาแค่อยู่มา แค่จะจะไปไปจะจี
<laughs>
เอาดีๆ
ฝนเทลงมาที่อยู่มา
ได้แต่ละยงรุ่นหน้าโง่น้อยกลมบล็อก
ไอ้ยาจะลงน่าจะลงน่าจะลง พอลงเลยเพียชื่อเพียชื่อเพีย
มาดูมาเนี่ย
ชื่อเพียชื่อเพีย แมงกับเต่า
ไม่สัก
แมงกับเต่า
เออ
อากลูข้างหลัง
ไม่สัก
อากลูข้างหลัง กับแมงอีหยัง เออแม่จีนึงแม่จีนี่แม่จีนี่ จะบอกมาเกียงฟูบอกเกียง มาเพกคนน้อยเป็นคนน้อยเป็นตัวน้อย เป็นจับใครเป็นขาใครใคร หรือติ๊ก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 
ไม่ได้แล้วเหรอ
แค่นี้เหรอ
ใช่
บ๊ายบายจุ๊บหน้ามาทำแบบนี้จุ๊บ จุ๊บอีกทีนึง
ไม่ถึงเลย
ถึง ถึงแล้ว ถึงแล้วบอก ให้แบบนี้จุ๊บ
หน้ามาเลยเป็นขีดเขียวเลย
เอาบ๊ายบาย
อ่ะบายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวมารับนะ
โอเคค่ะ
โอเค
บอกสิโอเคค่ะ
เอาไปนั่งที่เดิม
บายบาย
ไป
มีการบ้านไหม
ไม่มี
แต่ตอนนี้ถึงเวลาเข้านอนหรือยังอ่ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาเข้านอนหรือยังแม่ ถึงเวลาเข้านอนหรือยัง
ตื่นแล้วลูกตื่น หืม ไม่ตื่นเหรอ ไม่ตื่นเหรอลูก เอาแล้วไม่ไปเต้นเพลงไอ้นู่นเหรอ
เต้นเหรอ
เต้นพรุ่งนี้แต่วันนี้ก็ไม่ซ้อมใช่ไหมคะลูก เอ้าไม่ตื่นเหรอคะ อ๋อไม่ตื่นทำไงดีอะพี่ย่า ไม่ตื่นแล้วจะแปรงฟันยังไงอ๋อ
ไม่เกินนะ
เอาหนูไม่ตื่น ไม่ตื่นแล้วจะทำยังไงดีล่ะ
แล้วไม่ต้องอาบน้ำ
เออไม่ต้องอาบน้ำมาไหมลูกเอาไหม อาบแล้วจะอาบน้ำเหรอ
ไม่เอา
อ๋อไม่อาบแต่แต่ว่าต้องแปรงฟันนะ ไม่อาบแต่ต้องแปรงฟันอย่างเดียวโอเค เออเออโอเคน้องโอเคน้องแปรงฟันอย่างเดียวนะพี่ย่า น้องไม่อาบน้ำเพราะน้ำมันหนาวใช่ไหมคะ หนาวมากไหมลูก หนาวแค่ไหนทำมือที่หนาวแค่ไหนน้ำที่เนี่ย หนาวหนาวใช่ไหมลูก มันหนาวแค่ไหนอะนะ หนาวมากใช่ไหมเอากอดแม่ไว้กอดแม่ไว้มันหนาวมันหนาว อืมมันหนาวดูนินจานักมองน้องใหญ่เลย เออเออนินจามันพยักหน้าใส่หนูนี่วันนี้หนูใส่กับข้าวอะไรคะ คนก็ห่อใส่อะไรดี ใส่อะไรดีคะหอลูก ไม่ใส่ปลาทูไปให้นะ โอเคไหม ปลาทูนะคะ ทอดด้วยไหมคะ พูดและทอดไหม ทอด โอ้ปลาทูทอด แล้วหนูไปกินกับข้าวที่โรงเรียนนะคะ โอ้โห เยี่ยมมาก แล้วนี่กระบอกน้ำน้องไปไหนอะมีไหมในกระเป๋า อยู่ไหนอะเหรอ อ๋ออยู่หลังรถเก๋งโอเคงั้นเดี๋ยวเอาน้ำไปเติมนะลูกนะ เอาน้ำไปเติมนะคะ เออโอเค พี่บางเร็วๆเลยนะเออพี่บางเร็วๆเลยคนอื่นจะเข้าห้องน้ำมั่งนะ น้องจะแปรงฟันนะ นี่กระเป๋ามีมีแปรงฟันรู้สึกว่า ใส่แมส ใส่เอง เออหลุดไหมลูก ไม่หลุดอะค่ะโอ้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโค้งเลี้ยว ร้องดังๆ
ให้เสื้อขอเสื้อหอยเปียก
อืม ไม่เป็น เทลงมาเทลงมาเทลงมา หน้าตู้งหน้าตู้หน้าตู้หงให้ตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อเปียกเสื้อตู้เปียก ไม่ใช่มันให้แมงตับเต่าไม่ใช่เหรอ
อืม
ร้องยังไงแล้วอะน้องน้องร้องเองอ่ะ
แม่ตกเตา
ให้แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง
เอาเป็นไม่ยัง
โอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูน
ค่ะค่ะคนดูค่ะ
แต่ต้นบักเกียบต้นบักเกียบ เกียบลูกเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยไม่เต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอยโอ้โห
อ๋อ
work มาก